อ่านสะกดคำสระไอ กอไอไก ขอไอไข คอไอไค งอไอไง จอไอใจ ฉอไอไฉ ชอไอชัย ซอไอไซ ดอไอได ตอไอไต ถอไอไถ ทอไอไท นอไอใน บอไอใบ ปอไอไป ผอไอไผ ฝอไอไฝ พอไอไพ ฟอไอไฟ มอไอไม ยอไอใย รอไอไร ลอไอไล วอไอไว สอไอไส หอไอไห อไอไอ